ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา
สิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะครับกับการปูกระเบื้องอย่างสวยงามนะครับเราเอาแค่จุดเล็กๆก่อนนะครับท่านเห็นไหมครับว่านี่คืองานกระเบื้องนะครับงานปูกระเบื้องนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเพราะอะไรปูอย่างไรที่จะให้ได้ความสวยงามความเรียบนะครับแล้วก็ร่องยาแนวและที่สำคัญคือการยึดเกาะหรือการติดตั้งอย่างถูกวิธีที่แน่นหนานะครับวันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมมาอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นส่วนของการที่มาเห็นว่าด้านหลังนั้นคือการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อาจจะ
กว่าจะเห็นความสวยงามแบบนี้นั่นคือผนังลองไปดูครับในส่วนของพื้นนะครับพื้นนั้นก็จะมีการทำงานที่ละเอียดนะครับละเอียดอย่างไรท่านเห็นไหมครับนี่ครับนี่คือในส่วนของทีมงานที่กำลังทำกันอยู่นะครับก็คือการใช้ ปักเต้านะครับปักเต้านั้นก็จะเป็นวัสดุในการตีเส้นแต่แกไม่ได้ใช้แค่ในส่วนของปักเต้าตีเส้นอย่างเดียวนะครับบางส่วนก็จะมีใช้ประกอบนะครับ การจับที่ปักเต้าตีนั้นนี่ครับก็คือจะใช้เลเซอร์นี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำคัญนะครับในการที่จะทำให้ได้เส้นได้แนวได้ระดับและปักเต้าตามนี่ถ้าเห็นท่านดูเลเซอร์นี้นะครับจากเลเซอร์นี้นะครับเราพุ่งนี่เนี่ยนะครับปั๊บ นี่นะครับเราพุ่งตรงไปนี่ปื๊ดนี่ครับ เห็นไหมครับ สีเขียวๆนี่นะครับสีเขียวๆนี้นะครับ สีเขียวๆนี่ครับนี่ นี่นะนี่คือการทำงานให้เกิดความเป็นมาตรฐานระดับที่ได้นะครับและนี่ก็ทีมงานที่กำลังทำกันอยู่นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมีการปูกระเบื้องบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ พื้นผิวที่เตรียมไว้นะครับก็จะเป็นการปูกระเบื้องแล้วก็ตีเส้นเพราะฉะนั้น หลังจากเสร็จท่านก็จะเห็นความสวยงามของการปูกระเบื้องที่นี่ และนี่คือทีมงานคุณภาพของพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างทุกเรื่องทุกการทำงานมาตรฐานต้องมาก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทีมงานของพี่โหน่งคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนั้นก็จะทำงานกันอย่างสวยงามนะครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ผมมาอยู่กันที่หน้างานแล้วก็มารีวิวการทำงานของทีมงานนะครับคุยพี่โหน่ง ของพี่โหน่งคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างนั่นเองนะครับนี่ครับนี่คือพื้นที่กำลังเตรียมการปูกระเบื้องอย่างสวยงามได้มาตรฐานแล้วก็ด้านข้างผนังนั้นก็ปูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วด้านหน้าก็ปูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับและนี่คือทีมงานคุณภาพที่อยู่ประจำกับพี่โหน่งนะครับคุยแบบโหน่งถกก่อนสร้างครับ อ่ะใครที่สนใจก็สามารถสอบถามกับพี่โหน่งได้ตั้งแต่การออกแบบพร้อมการก่อสร้างครบวงจรครับ
วีดูนะ อันนี้ทางเข้า อันนี้ประตูนะ ประตูทางเข้า คราวนี้เวลาเราวัด center เนี่ย คือให้หามาจากผนัง มาถึงเสานะ แล้วก็แบ่ง center ขึ้นไปอย่างนี้ คราวนี้วีจะเห็นว่าพอมาด้านนี้นะ ด้านนี้เนี่ย คือเราก็วัดจากนี่บันไดขั้นแรก มาถึงนี่มันจะได้ center นะแล้วก็หา center ทีนี้ มันจะไม่กลางแผ่นเห็นไหมมันจะเหลือบแผ่นมาอย่างนี้นะทีนี้ต้องกะดีๆนะ วีดูนะตรงนี้จบอย่างนี้นะ
แต่ว่าเวลาหญิงคำนวณจากยอดตัวนี้
นี่ ไอ้ตรงนี้เราจะมีจมูกบันไดนะ
ตัวนี้เลย ยอดตัวนี้ ยอดสินค้า แล้วพอยอดแวตหญิงก็จะเอาตัวนี้มาบวกแต่ยังไม่ได้เอาตัวนี้มาใส่
นี้ติดกระเบื้องพันมาอย่างนี้
ฮะ
นี่ครับพี่ที่พี่ส่งมาเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ครับ นี่นะครับ คือปัญหาตอนนี้มันอยู่ ขอบเนี้ย เราจะเอา45แบบนี้ไหมครับ ถ้าเอาจะ45แบบนี้ก็มันไม่พอดีเพราะว่าอันนี้ แผ่นนี้ต้องขยับมา มันไม่พอดีเป๊ะแบบนี้แหละครับ เพราะว่ากระเบื้องเข้ามาเป๊ะ ถ้าเอาแบบนี้ก็มันก็มีมาเป๊ะ ถ้าตัด45อันนี้ขยับมา มันเป็นเศษเล็กๆมาไว้ตรงกลางก็ได้ไม่งั้น ไว้ฝั่งนี้ก็ได้ครับ